ณจุดนี้ ผมมีความเชื่อว่าหุ้นไทยลงทุนง่ายกว่าหุ้นนอกแต่ไม่ได้บอกว่าหุ้นนอกไม่มีโอกาสนะครับเฟิร์นหุ้นนอกมีโอกาสนะตลาดหุ้นจีนมีโอกาสตลาดหุ้นเวียดนามมีโอกาส
นะคะ อืม
NASDAQ มีโอกาส แต่ความง่ายของมันหุ้นไทยง่ายกว่า
อืม
ความชัวร์มีมากกว่าถามว่าทำไม
ค่ะ
ผมเชื่อว่าตลาดหุ้นต่างประเทศเนี่ยอย่างอเมริกาเนี่ยตอนนี้มีเรื่อง Bank Run มีเรื่อง SVB Bank Credit Suisse อะไรต่างๆของพวกนี้ถามว่ามีนักวิเคราะห์หรือมีนักลงทุนท่านใดเนี่ยสามารถ
อืม
predict ได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ครับคือเราจะรู้ว่ามันเกิดวิกฤตก็ต่อเมื่อเราอยู่ในวิกฤตแล้วนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นต่างประเทศเราไม่มีทางรู้เลยนักลงทุนสาย
ใช่
fundamental นะ
อืม
วิธีการที่ถูกผลออกมาผิดดีกว่า
อืม
วิธีการที่ผิดหรือวิธีการที่ไม่รู้แต่ผลออกมาถูกผมตามหุ้นไทยมาตลอดนะณจุดนี้เป็นจุดที่ผมค่อนข้างมีความมั่นใจเลยแหละว่า เฮ้ยมันปัจจัยบวกมันมีมากกว่าอย่าเพิ่งเสียกำลังใจปัจจัยที่ไม่ดีใน Q2 หรือว่าแม้กระทั่งส่วนที่เหลือของปี เรื่องสงครามนาทีนี้เฟิร์น มีใครตามข่าวบ้างครับ
ค่ะ
ไม่มีแล้วหรือการขึ้นดอกเบี้ยนะขึ้นต้นปี
อืม
0.5 ปลายปี 4.75 เนี่ยถามว่าปีนี้ต้นปี
อืม
4.75 ปลายปีจะขึ้นเป็น 8 แล้วครับเป็นไปไม่ได้
อืม
เป็นไปไม่ได้ผมยืนยันนั่งยันนอนยันเลยฝั่งซ้ายเนี่ยโควิดจบจีนเปิดประเทศท่องเที่ยวฟื้น commodity กลับมาที่ราคาไม่บ้าบิ่นเหมือนเดิมนะดอกเบี้ยไทยยังคงต่ำอยู่
อืม
แม้สัปดาห์ที่ผ่านมาขึ้นก็จริงแต่ก็ยังถือว่าต่ำพอมีเลือกตั้งเนี่ย pre-election rally เนี่ยจะมากจะน้อยก็ควรจะมีไหมเฟิร์น
อืม
นะมาช้าหน่อย ก็ยังดีกว่าไม่มา
ดีกว่าไม่มา <laughs>
นับจากนี้ Q2 Q3 จนถึง Q4 เนี่ย หุ้นไทยควรจะโอเคอ่ะ